สวัสดีค่ะ วันนี้ ช่องหลังบ้านทนายลุงพลนะคะ วันนี้มาเที่ยวสวนทุเรียนที่ ศรีสะเกษนะคะ วันนี้มาที่อำเภอกันทราลักษณ์ จะไปตามสวน ที่มีชื่อเสียงที่เป็นญาติญาติกันทั้งนั้นเลยนะคะญาติญาติพรรคพวกพี่ๆน้องๆ แล้วรอชมสวนทุเรียนสวยๆกันนะคะ ในระหว่างการเดินทางนะคะ ก็จะมีสวนข้าวโพดแล้วก็สวนมะม่วง ฝั่งทางนี้ก็จะมีสวนยางนะคะ สวนยางพาราแล้วก็จะมีต้นทุเรียนอายุ 2 ปี 3 ปี 10 ปี 5 ปีตาม ที่ชาวบ้านเขาทยอยปลูกกันนะคะ ปลูกซ่อมปลูกเสริมปลูกแซมไปเรื่อยๆแล้วดินที่นี่ก็จะสวยเป็นสีแดงกล่ำค่ะ
ดินงามนะดินงาม ถ่ายเลยค่ะ
นี่คือสวนยางพาราของชาวบ้านนะคะ จะมี ปะปนกันไปค่ะ แล้วก็จะมี ต้นเงาะมังคุด เหมือนมาเที่ยวใต้เลยนะคะ ที่กันทรลักษ์เนี่ย ภูมิอากาศวันนี้ก็อากาศครึ้มอากาศดีเหมือนฝนจะตกค่ะ นี่คือไร่มันสำปะหลัง
ดินงามนะดินโอ้ดินแดง
ดินอย่างสวยเลยเนาะ แล้วก็จะเข้ามาทางไร่นะคะ ก็จะเป็นไร่ก็จะเจอไร่ยางก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำเป็นร่องน้ำนะคะ สวยงามมาก
ว้าว
ก็จะเป็นเหมือนร่องน้ำจากภูเขานะคะ เป็นภูเขาดินภูเขาดินภูเขาไฟค่ะ ดินภูเขาไฟ ก็จะมี ชาวบ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็จะเอามาปล่อยตามธรรมชาตินะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชาวบ้านเพิ่งจะถอนมันไปนะคะ ชาวบ้านเพิ่งจะถอนมันสำปะหลังแล้วก็ไร่นี้ก็เพิ่งจะปลูกเสร็จค่ะ
โอ้ดินงามมากเลยดินงาม ดินงามมาก
ดินสวยมาก ดินภูเขาไฟค่ะ แล้วก็จะเป็นไร่ยางพารา เนี่ยมาเจอไร่ทุเรียนแล้วค่ะ
โอ้ต้นทุเรียน
ไร่ทุเรียนประมาณ2 ปีนะคะ2 ปี 3 ปี
โอ้ นั่นไงลูกมันเนี่ย
เนี่ย มีลูกด้วยค่ะ ลูกดก
ว้าว
ตอนนี้ก็จะเข้าไปลึกๆก็จะเจอสวนเจอไร่ของชาวบ้านนะคะ จะเป็นโซนๆค่ะ
โยงไว้อยู่ โอ
โซนนี้ก็จะประมาณ200
้
ไร่นะคะ เราก็จะเข้าไปในป่าลึกจะชมสวนทุเรียนไปเรื่อยๆ
อืม อืมปีนี้เหมือนไม่ค่อยดกเหมือนทุกปีนะ
ปีนี้ทุเรียนไม่ค่อยดก
โอ้ราคาแรง
ทุเรียนจะมีผลผลิตน้อยราคาแรงมากราคาสูง ไม่พอที่จะส่งต่างประเทศนะคะถ้าส่งในประเทศเราก็
ถ่าย
กินกันจะไม่อิ่มค่ะ นี่ค่ะ
มันจะอร่อย
สองฝั่งข้างทางจะเป็นสวนทุเรียนนะคะ ตรงนี้จะเป็นมีสวนมะละกอเสริมสวนทุเรียนนะคะ
โอ้อันนี้สวย
มีสวนมะละกอแซมไปบ้าง แล้ว
โอ้ดกดก
ก็มีทุเรียนส่วนมากจะเป็นสวนทุเรียนโอ้โหคุณนายครับตัวนี้ดกมากเลยค่ะ
ส่วนนี้ปุ๋ ยนิวที่แพนรับรองรับประกันคุณภาพ
อืม
โอ้โหสวยงามมาก
ส่วนนี้ประกันคุณภาพเลย
ถึงแล้ว
ยังไงใช้โดรนอ่ะ
สวนนี้จะพิเศษนะคะ ใช้โดรนให้ปุ๋ยให้น้ำค่ะ สวนนี้จะเป็นสวนที่ทันสมัย
ส่วนนี้ประกันคุณภาพเลย
รับประกัน
ประกัน รับประกัน
ค่ะ
รับประกัน
โอ้ใช้โดรนรดน้ำว้าว
ใช่
แล้วก็ใช้ปุ๋ย แอมเวย์ ไม่โทรถาม
อืม
นี่คือลูกทุเรียนปีนี้นะคะ ลูกทุเรียน
เรามา
ที่สวนนี้รับประกันคุณภาพเลยนะคะทั้งเนื้อ
เขาบอกให้เมีย
ทั้งผิวทั้งลูกสวยโดยใช้ที่นี่เขาจะเทคโนโลยีนะคะ ใช้โดรนให้ปุ๋ยให้น้ำนะคะ
โอ้เดี๋ยวไปถ่ายรูปต้นสวยๆรูปนี้มันบ่สวย
ลูกนี้ก็สวยค่ะ ข้างบนยิ่งสวย ลูกใหญ่พอดีเลย
โอ้
สวยงามมากค่ะ
หอมนะหอม
หอมเนี่ยใกล้จะสุกแล้วหอม
<laughs>
หอมแล้วค่ะ
หอมแล้วเหรอ
อู้อันนี้ต้นใหญ่น่าจะอายุเยอะแล้ว
หอมแล้ว ต้นนี้น่าจะประมาณ
นะ 10 ปีไหม น่าจะ10 ปีได้
7 ปี 10 ปีจะสูงกว่านี้ หรือว่าเขาจะไม่มีเพื่อนแย่งความสูงป่ะแย่งแดด
โอ้ บวบบวบบวบ
ที่นี่ก็จะมีบัวมีมะละกอมีทุเรียนนะคะ ชาวบ้านจะปลูกกินเองค่ะ แล้วก็มีพืชผักสวนครัวแซมไปเรื่อยๆ
วันนี้เราจะพามาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟที่ศรีสะเกษนะคะ
พี่ครับครับ
เจ้าของสวน เจ้าของสวนค่ะ
ทางนี้ครับทางนี้ครับเชิญทางนี้
เจ้าของสวนพาเราชมนะคะ
ครับ
สวนที่นี่เขาจะทันสมัยนะคะ คุณพี่
ใช้โดรน
ใช้โดรนเลยค่ะ ให้ปุ๋ยให้น้ำ
โอ้ย
ใบสวยเขียวลูกดก
ก็อยู่ประมาณ นี้
อืมตอนนี้ดกอ่ะ
ครับ แถวนี้
อีกกี่วันเก็บได้คะเนี่ย อู้อันนี้กี่ลูกนี่
เดือนหน้า
สองสี่
1 2 3 4
30ได้
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 20 21 22 23 24 25 26 27 8 9 30 31 32 33 34 35 36 7 38 9อยู่40
40 ลูกโอ้โห
40 ลูก โอ้ 40 ลูกค่ะ FC ต้นนี้ อายุต้นกี่ปีอะคะพี่
8 ปีครับ
8 ปี
ครับ
โอ้ ดู ว้าว สวยมากอะ ดินสีแดงจนกลายเป็นสีม่วง
ดินภูเขาไฟครับดินแดง
ดินแดง
ดินแดงครับเขาเรียกดินแดง
ดินแดง
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะ40 กว่า
โอ้ พี่ยายถ่ายส่งดู
ถ่ายรูป
เออ
อืม
ส่งงาน
รูปสวยงาม
<laughs> ถ่ายรูปส่งงาน ว่ามาดูจริง ว้าว ทุเรียนภูเขาไฟของดีเมืองศรีสะเกษนะคะ มีน้อย
มีน้อย
ของอร่อยมีน้อย <laughs> อันนี้ไม่ต้องผูกเหรอคะ ไม่ต้องผูกเชือก
ยังครับ ว่าจะไม่ปลูก
ว่าจะไม่ผูก
เพราะใกล้จะตัดแล้ว
อ๋อ อันนี้เรียกว่าทุเรียนนักกล้าม
ใช่ครับก็คือเราจะตัดยอดเพื่อจะทำให้กิ่งมันใหญ่ เราจะตัดปัญหาในการโยงลูกไป
อ๋อ
เพราะถ้ากิ่งน้อยเราก็ต้องโยงลูกทั้งโยงกิ่ง แต่นี่กิ่งเราใหญ่แล้วเราโยงเฉพาะกิ่ง
อ๋อทุเรียนนักกล้าม
ครับลูกเราไม่ยังไงก็ไม่ร่วง ครับ
อ๋อ
กิ่งก้านเขาอุดม
อ๋อ
ครับ
สมบูรณ์
เขาจะกิ่งก้านแขนขายาว
ครับขายาวใหญ่
ยาวใหญ่
ลูกจะได้ไม่ติดกัน
ทั้งยาวทั้งใหญ่
ใช่ครับ
ก้านจะได้แข็งแรงก้านลูกอ่ะ
ครับ นี่ขนาด
โอ้
กิ่งนี้มันหักใช่ไหมครับ
อ๋อ
หักเราก็ ยังเอาไว้ได้ทั้งสองลูกอันนี้น่าจะร่วงแล้ว
อ๋อ พอเก็บลูกแล้วเราค่อยตัดออกเหรอคะ
ครับแต่ลูกก็ค่อยทิ้ง
อืม โอ้
ตรงนี้ก็ได้อยู่3 โลอัพ
นี่เหรอคะ
ครับ
อ๋อ3 โลอัพ
เอ้า
3 โลอัพ
อ่ะมันหลุดเหรอคะ
ครับผมเป็นคนเด็ดนี่เอง
ตั้งใจเด็ดเหรอคะ
กิ่งมันหักอ่ะพี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่